สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่สภาผู้แทนราษฎร พรรคร่วมฝ่ายค้าน ร่วมกันยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล รวมทั้งหมดหกท่าน จะเริ่มประชุมเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ญัตติไม่ไว้วางใจเป็นญัตติ ที่ฝ่ายค้านหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ทำการตรวจสอบ การทำงานของฝ่ายบริหาร ซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญอย่างยิ่ง ในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา วันนี้ฝ่ายค้านจะได้แสดงเหตุแสดงผล ว่าทำไมถึงไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรวมหกคน หยุดยุดครับหยุดจุดจุดจุดหยุด ยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงกลัน หยุดยุด หยุดโอหัง หยุดคลั่งอำนาจ หยุดความพินาศของประเทศครับ โอ้ร้ายแรงมาก ญัตติที่ฝ่ายค้านได้ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ร้ายแรงจริงๆครับ ไม่เคยปรากฏว่าการเขียนญัตติ ไม่ไว้วางใจจะรุนแรงถึงขนาดนี้ถึงกับ ออกปากเลยครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาออกปากเคยโดนไหมเนี่ยมีใครเคยโดนเหมือนผมไหมเนี่ย ครับวันนี้ก็เป็นกติกาธรรมดาในระบอบประชาธิปไตยแต่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแค่นั้นเอง เพราะคุณประยุทธ์จันทร์โอชาทราบดีว่าวันนี้เป็นวันที่เขาจะบาดเจ็บสาหัส เพราะ เริ่มตั้งแต่เข้าสู่อำนาจ ทำการรัฐประหาร กระดุมเม็ดแรกที่เขาเข้าสู่อำนาจ ก็ มาโดยวิถีทางที่ไม่ชอบ คือการฉีกรัฐธรรมนูญทำรัฐประหารใช้ความรุนแรงก่อการกบฏ และมานิรโทษกรรมให้ตนเอง เข้ามาสู่อำนาจ ทำที จะทำให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตย มีการร่างรัฐธรรมนูญ ไปเอาบวรศักดิ์อุวรรณโณมาก็คว่ำ ต่อมาก็เอา คุณมีชัยนายมีชัยฤชุพันธ์เท่าไดโนเสาร์เต่าพันปีมาร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหามากที่สุด เพื่อให้ตนเองเข้าสู่อำนาจสืบทอดอำนาจได้ โดยมีสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนมีสิทธิ์มาโหวตให้ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงปัจจุบัน ต้องหยุดให้ได้ครับต้องหยุดประยุทธ์จันทร์โอชาให้ได้ หยุดความโอหัง ยโสโอหังครับ วาจาพูดไม่มีเยื่อใย ไม่มีน้ำหวานไม่มีน้ำคำ ไม่รู้ว่าที่สูงที่ต่ำเป็นยังไง โทสะมีโทสะคลั่งอำนาจครับ คลั่งอำนาจแม้เข้าสู่ ระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบก็ยังทำตัวเป็นเผด็จการ เพราะว่าเกิดมาสันดานเป็นเผด็จการยากที่จะแก้ไข ยากที่จะแก้ไขให้เป็นบุคลากร ในทางประชาธิปไตยได้ คลั่งอำนาจหลายครั้งหลายคราครับ ความพินาศของประเทศ คนล้ม เสียหายตายเสียจากต่อหน้าต่อตาเป็นหมื่นครับติดเชื้อ ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สิบเก้า ร่วมล้านแล้วครับ วันนี้เราจะได้เห็น ว่าประสิทธิภาพในการทำงาน ผมให้กำลังใจนะครับ พรรคฝ่ายค้านทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเมื่อวานมีการประชุมพรรคกัน พรรคเพื่อไทย ได้มีมติอย่างเด็ดขาดครับ ในการลงคะแนน ไม่ไว้วางใจจะต้องลงคะแนนไม่ไว้วางใจทุกคนหกคน ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มาประชุมก็ไม่ได้ ป่วยก็ต้องเข็นรถมาครับมาลงคะแนน ถ้าสสท่านใด สวนมติพรรคไม่ปฏิบัติตามมติพรรคคราวนี้ใช้ยาแรง จะมีมติขับ ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคถือว่าผิดวินัย และจริยธรรมของการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอย่างร้ายแรง จะเห็นตัวอย่างแล้วครับ ปกติที่ผ่านมาจะมีงูเห่าเยี่ยวยาว เลื้อยอยู่สองสี่ห้าตัวหกตัวเที่ยวนี้ไม่มี คนไหนเป็นงูเห่าไม่ลงมติตามที่พรรค ได้มีมติไปคือต้องลงไม่ไว้จากไม่ไว้วางใจทุกคนคราวนี้จะขับออกจากสมาชิกพรรค สมัยก่อนมีการสวนมติอย่างนี้แหละครับในอดีตเคยเคยโกนหนังหมาแล้วครับแล้วก็เขียนชื่อปล่อย ปล่อยสุนัขเข้าไปในสภา มีฉายาว่าคนนั้นเป็นหนังหมาคนนี้เป็นหนังหมาแต่เราไม่ต้องทำอย่างนั้นครับต้องขับออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคเลย อยู่พรรคหนึ่งแต่ไปเชียร์อีกพรรคหนึ่งครับพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในสถานการณ์การเมืองเพราะมองยังไงประยุทธ์จันทร์โอชาหาที่ดี เอาไว้ชื่นชมนี่ลำบากเหลือเกิน ลำบากเหลือเกินนะครับ ขอให้กำลังใจ ผมเชื่อมั่นว่าการทำงานของแต่ละพรรค วันนี้จะฉายแววถึงประสิทธิภาพในการตรวจสอบ พร้อมที่จะทำงานพร้อมจะชี้ผิดชี้ถูกว่ารัฐบาลชุดนี้ให้อยู่ต่อไปแม้แต่หนึ่งวินาทีก็ไม่ได้ ต้องทำให้ประยุทธ์ขาดอากาศหายใจทางการเมืองครับ ต้องทำให้ประยุทธ์ขาดอากาศหายใจทางการเมือง แม่พูดเรื่องนี้แล้วมันเศร้าครับถุงดำหก หกถุงนะครับหมอชันสูตรพลิกศพออกมาแล้ว อดีตผู้กำกับโจ้ สาเหตุการตายของผู้ต้องหา ที่ถูกคลุม ด้วยถุงสีดำนั้นหก หกชั้นนั้นเพราะอากาศหายใจ ไม่ได้หายใจไม่มีอากาศหายใจหกนาที มันเหี้ยมโหด ฆ่าคนตายโดยทรมานและเหี้ยมโหดจริงๆเดี๋ยวนี้โอนคดีมาให้กองปราบปรามเป็นคนทำคดีเรื่องนี้ ความยุติธรรมต้องมีนะครับนั่นคือ การกระทำที่ผิดวิสัยมนุษย์มนาฆ่าคนตายโดยการทรมานโหดร้ายทารุณ วันนี้ไม่ไว้วางใจคือญัตติประหารชีวิตประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะหกคน ทำให้ประยุทธ์ขาดอากาศทางการเมืองหายใจ ไม่ต้องอยู่ในเวทีการเมือง ผมไม่ไว้วางใจคุณ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขให้เป็นรัฐมนตรีเกษตรให้เป็นรัฐมนตรีดิจิทัลให้เป็นรัฐมนตรีแรงงาน เป็นญัตติที่ ร้ายแรง ไม่ใช่มาเยินสรรเสริญเยินยอ องครักษ์พิทักษ์รัฐมนตรีนายกไม่ต้องทำหรอกครับ รอคุณเป็นนายกซะก่อนรอคุณเป็นรัฐมนตรีก่อน ถ้า รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีตอบคำถามหรือไม่สามารถนำข้อมูลมาอภิปรายในสภาก็ไม่ควรอยู่ในตำแหน่ง ขอให้กำลังใจนะครับ ทำให้ประยุทธ์ขาดอากาศทางการเมืองหายใจ ให้ออกไป ภายนอกก็จะรุนแรงนะครับ การชุมนุมของ นักเรียนนักศึกษาประชาชนหลายกลุ่มหลายหมู่เหล่าครับ ก็จะ กดดันอภิปรายไม่ไว้วางใจพร้อมลงมติไม่ไว้วางใจไปพร้อมๆกันกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมว่าการเมืองข้างนอกจะแรงกว่าการเมืองข้างในถ้าสอง สองพลังประสานงานกันเมื่อไหร่ ผมว่า หาวัดเลยครับเชิงตะกอนของประยุทธ์จันทร์โอชาใกล้เข้ามาการชาปนกิจทางการเมืองการไม่ไว้วางใจจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ครับขออวยพรให้ฝ่ายค้านมีชัยชนะเสียงในสภาไม่สำคัญนะครับแต่ว่าข้อมูลความรู้สึกของพี่น้องประชาชนต่างหากที่เป็นความรู้สึกที่แท้จริงในทางการเมือง ขอให้ประยุทธ์ จงไปสู่สุคตินะครับสู่สุคติที่ดี อย่ามายุ่งย่ามเพ่นพ่านในเวทีการเมืองเลยเพราะคุณมาจากการรัฐประหารคุณเป็นนักรัฐประหาร คุณไม่ใช่นักประชาธิปไตย สวัสดีครับ